สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องตามสไตล์แม่ม้าของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่องตามสไตล์แม่ม้าจะพาทุกคนมาทำน้ำขิงค่ะ เพื่อลดไขมัน เผาผลาญไขมันลดความอ้วนกันนะคะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำขิงมาปลอกเปลือกกันนะคะ ปลอกเปลือกขิงเสร็จแล้ว เราก็จะนำขิงมาหั่นกันค่ะ เพื่อนๆ เรามาหั่นขิงกันเลยค่ะ วิธีหั่นขิงนะคะ ก็หั่นชิ้นเป็นแว่นหรือจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หั่นไม่ต้องใหญ่มาก เพื่อเวลาที่เรานำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายนะคะเพื่อนๆ เวลาปั่นก่อนที่จะปั่นนะคะเพื่อนๆ ควรใส่น้ำลงไปสักนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะ เพื่อเวลาเราปั่นจะได้ปั่นสะดวกค่ะเพื่อนๆ จะได้ปั่นง่ายนะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำอาจจะปั่นยากค่ะ เพราะขิงมีน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำขิงไปกรองใส่เอาแต่น้ำนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ต้องการปั่นน้ำขิงบ่อยๆทุกวันเพื่อนๆก็ควรจะปั่นทีละเยอะๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปั่นเสร็จก็กรองใส่ถ้วยใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาทานสะดวกในการทานค่ะ ก็แค่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ตักน้ำขิงผสมกับน้ำอุ่นกับน้ำมะนาวทานได้เลยค่ะ เราก็กรองเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะมาผสมน้ำขิงลงไปประมาณ 2 ถึง 3 ช้อนชานะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากต้องการเข้มข้นมากกว่านี้ก็เพิ่มได้อีกค่ะ แต่ถ้าเราทานเข้มข้นมากเกินไปก็จะทำให้มีอาการร้อนในในปากของเราได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เติมน้ำมะนาวลงไป 2 ช้อนชาค่ะ หรือถ้าต้องการเปรี้ยวมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำร้อนลงไปหรือน้ำอุ่นก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมเติมน้ำผึ้งลงไปสักนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อความ อร่อยค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ทานน้ำขิงที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว และหอมน้ำขิงอย่างอร่อยเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการลดความอ้วน ควบคุมน้ำหนัก ช่วยเผาผลาญไขมัน ลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ
เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆ ได้ฟังสรรพคุณ ของ น้ำขิง กันแล้ว เพื่อนๆ อยากทานน้ำขิงกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไปหามาทานกันเลยค่ะเพื่อนๆ ทานแล้วสุขภาพดีแน่นอนค่ะ
สเตอรอลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามสไตล์แม่ม้าช่องเล็กๆของเรา นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมค่ะ